กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม นะฮะ money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการ หาเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับ ซึ่งเหรียญ Bitcoin ฟรีนี้เราจะหาเข้าในของกระเป๋า Coinbase เท่านั้น เนื่องจากว่าในของตัวแอปพลิเคชันหรือว่าการที่เราจะหาเนี่ยมันรองรับอ่ารองรับในการถอนเข้าในของกระเป๋า Coinbase เนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปทำการสมัครได้เลย หรือว่าจะไปดูวิธีในการสมัครก็สามารถไปดูได้นะครับ ผมก็ได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ โอเค เราไปทำการหากันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดูเหรียญ Bitcoin หรือว่าผมมีอยู่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็มาตรงนี้เลยนะครับ ผมมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็มีมูลค่าประมาณ สิบห้า บาทในณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราถอนแล้วมันจะขึ้นมาไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ ซึ่งในของตัวแอปที่ผมได้ทำการหานะครับ ก็คือจะเป็นของตัวแอปนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับนะ ก็ใครที่ติดตามผมมาแล้วนานๆนะครับ น่าจะรู้ว่าผมหามาจากในของตัวแอปนี้ แล้วก็หลายๆแอปพลิเคชัน หรือว่าหลายๆเว็บไซต์นะครับ ก็สำหรับในของตัวแอปนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำด้วยกันได้เนาะ อ่าและวันนี้นะครับผมก็จะมาลองทำในของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามให้ดูนะครับว่า ทำแล้วมันจะผ่านไหม หรือว่ามันยากไหม ก็จะลองมาทำให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ่าก่อนที่เราจะไปทำนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอนในของเหรียญ Bitcoin กันก่อนนะครับ หรือก็คือถอนจากแอปพลิเคชันนี้เข้ากระเป๋าอ่า Coinbase ก่อนนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปถอนเนาะ เดี๋ยวเราเล่นให้ถึงสักประมาณ แปดพัน ก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่อ่าที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เนาะ ก็ หาก่อนนะ อันนี้คือเป็นเมนูที่หาที่ง่ายที่สุดละ ก็หาจากตรงนี้ง่ายที่สุดเตะอันนี้มันจะน้อยน้อยไปหน่อย แต่ถ้าอยากได้เยอะก็ทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะ โอเค ถ้ามันได้แล้วมันจะขึ้นโฆษณามา เดี๋ยวขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับ อ่ะ ปิดโฆษณาเสร็จละ ก็รอมันโหลดนะฮะ ผมได้อยู่ที่ แปดสิบแปด นะ นี่ ได้อยู่ที่ แปดสิบแปด ก็รอมันโหลดนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วใช่ปะ ก็ประมาณนี้นะ การหาเหรียญแบบง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ หนึ่งวันน่าจะกดได้จำนวนจำกัดนะครับ ว่าเรากดพอครบตามจำนวนแล้วเราจะกดไม่ได้แล้วก็รอถึงพรุ่งนี้เราถึงจะสามารถทำการกดหรือว่าหาใหม่ได้นะครับ โอเค เราไปทำการถอนกันเลยดีกว่า กดไปตรงที่ สามขีดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะแล้วก็พอมาในของหน้านี้แล้วก็ให้เรากดจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งในการถอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูการถอนแบบรายละเอียดก็สามารถไปดูได้นะ คือเราจะต้องตอนที่เราสมัครอ่ะ เราจะต้องสมัครอีเมลเดียวกันในของกระเป๋า Coinbase นะครับ อ่า ผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการสมัครเอาไว้ให้แล้วเนาะ ทุกคนสามารถไปไปดูได้นะครับ โอเค ก็ทำการถอนเลยนะครับ กดจากตรงนี้เลยนะ นี่ครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะทำการถอนครับปุ๊บ อ่า เดี๋ยวขอปิดโฆษณานะครับ ได้ปิดโฆษณาเสร็จแล้ว พอปิดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาในของหน้านี้ก็ มันก็จะมีให้เราไปทำการ อ่า เพิ่มดาวในของตัวแอปนี้ผมก็จะไม่เพิ่มนะฮะ ก็กดกลับมาเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็คะแนนของผมก็จะหายไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้หายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้เห็นปะนี่ครับ ข้อความก็จะขึ้นมาในกระเป๋า Coinbase ได้รับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าได้ประมาณกี่บาท เดี๋ยวเราค่อยไปทำในคอมแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามกัน เดี๋ยวขอรีก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ สิบห้า บาทอยู่นะ เดี๋ยวขอรีก่อนนะครับว่า ได้ประมาณเท่าไหร่ โอเค ขึ้นมาละ เห็นปะ อ่า ขึ้นมาได้สักประมาณ หนึ่ง บาทกว่านะ ก็คือ หนึ่ง บาท อ่า ประมาณ แปดสิบเก้า สตางค์นะ ก็คือตรงนี้ หนึ่ง บาท แปดสิบเก้า สตางค์ ซึ่งหาฟรีนะครับ หาฟรี หาฟรี อันนี้คือหาฟรีนะครับ ก็ถือว่าเข้าเร็วมาก เราถอนปุ๊บจ่ายปักนะฮะ โอเค มันจ่ายแล้ว เดี๋ยวเราไปทำในของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามกันเลยดีกว่านะครับ ก็กดไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะ หรือจะข้างล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเมนูในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับ ก็กดไปทำกันเลยนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ ปุ๊บ ตรงเมนูนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ครับ นี่ทุกคนเห็นปะมันก็จะมีในของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะฮะ อ่า ที่มันมีตรงนี้ก็คือถ้าเราทำผ่านเราก็จะได้เหรียญนะ แต่ถ้าเราทำไม่ผ่านเราจะไม่ได้เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำในของส่วนอันนี้ก่อนนะครับ ก็กดเข้ามาเลยนะ อ่า แล้วเขาบอกว่า รับรางวัลโดยการทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นนะฮะ ก็กดจากตรงนี้ไปเลย ลองกดดูนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นมาในของหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวลองมันโหลดก่อนนะฮะ นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะ แต่ละแบบสำรวจหรือว่าแต่ละแบบสอบถามมาจะไม่เหมือนกัน นะครับ คุณอายุ อ่า คุณยืนยันอายุว่า เว้ย คุณยืนยันว่าคุณมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โอเค ก็กดยืนยันเข้าไปแล้วก็ยินยอม อ่า ยินยอมนะฮะ แล้วก็กดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับว่าจะได้ไหม แต่ถ้าใช้มันจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยว อ่า ยังไงก็เดี๋ยวผมขอข้ามๆไปก่อนละกันนะ เนื่องจากว่ามันใช้ทำ อ่า มันใช้เวลาในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถาม ค่อนข้างนานนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีข้อมูลตามนี้นะว่าทำแบบสำรวจนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง หรือว่า สาม นาที ประมาณนี้เนาะ ก็กดไปเลยว่าข้าพเจ้านะครับนะโอเค ก็กด ติ๊กถูกเข้าไป แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เพศชาย แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็คุณ ปีที่คุณเกิดปีอะไร ก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดถัดไปดูนะครับ อพอเสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะครับ คุณทำงานอะไรบ้าง เกษียณหรือว่าอะไรนะ เราก็ลองใส่เข้าไปดูนะครับ จะใส่อะไรก็ใส่ไปดูนะฮะ นี่โอเค เราจำเป็นต้องแน่ใจว่าคุณไม่ใช่หุ่น หุ่นยนต์นะฮะ หรือว่า robot ประมาณนี้เนาะ ก็กดติ๊กถูกเข้าไป แล้วก็กดต่อไป เมืองชนบทก็กดไปที่ ที่เราอยู่ครับนะ กดไปตรงที่เราอยู่นะครับ ถ้าใครที่เป็นสายแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าทำกันยังไงเนาะ ก็ เราลองทำไปก่อนนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะทำยากไปหน่อยนะ แต่ทำไปเรื่อยๆมันก็อาจจะง่ายนะครับ อันนี้คืออะไรครับ อ่า ไม่รู้เหมือนกันฮะ ใส่ไปก่อน <laughs> อันนี้คือผมใส่มั่วๆนะ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ วัยเด็กของคุณ ความทรงจำของคุณคืออะไรครับ อ่า เดี๋ยว ขอข้ามไปก่อนนะ ถ้าใส่เสร็จแล้วก็กดถัดไปกันเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า กดมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เขาบอกว่า โปรไฟล์ของคุณเสร็จสมบูรณ์นะ คลิปต่อไปนะครับ ในเว็บไซต์ภายนอกเหรอ คือเราต้องไปทำอีกใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ปึ๊บหนึ่งครับ กำลังโหลดแบบสำรวจ โอเค นะ ก็เราตามนี้ เก้าลบหนึ่งก็เหลือแปด ใส่เข้าไป แปดครับ แบบสำรวจฉบับนี้ ต้องการผู้หญิงเข้าร่วม ถ้าคุณไม่ใช่ จะเชิญเพื่อนหรือญาติพี่น้องมาร่วม เข้าร่วม โอเค ผู้หญิงใช่ปะ เขาบอกว่าเฉพาะผู้หญิงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ชายใช่ปะ เราจะทำแบบสำรวจ เขาบอกว่าเฉพาะผู้หญิง ก็โอเค เราก็กดผู้หญิงเลยนะฮะ อันนี้ทำแบบสำรวจนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเลยนะ เราอย่าเลือกเป็นผู้ชายนะครับ เดี๋ยวมันไม่ผ่านนะ อายุของคุณนะ ก็ให้เราใส่อายุของเราเข้าไปได้เลยนะครับ ให้เราใส่เข้าไปเลยนะ อย่างเช่นว่านี่ สามสิบ ก็กดเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดจากตรงนี้นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อ่า ก็มาตรงหน้านี้ละ อันเมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะทำไม่ผ่านนะ ผมน่าจะทำไม่ผ่านนะ มันก็เลยให้แบบสำรวจมาใหม่ให้ผมนะฮะ ก็เดี๋ยวลองทำไปก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ปึ๊บ น่าจะไม่ผ่านนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าผมทำไม่ผ่านนะฮะ อันนี้มันน่าจะไม่ใช่ละ อันนี้มันจะไม่ใช่ละ โอเค เดี๋ยวเราไปทำใหม่อีกอันนึงดูนะครับ มามาเรามาทำใหม่ดูนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราทำไม่ผ่านนะฮะ อ่า ในของอันนี้เมื่อกี้เราทำไม่ผ่านเนาะ เราก็มาทำในของ อ่ะข้างล่างดู จะมาทำในของอันน้อยๆนะครับ มันถึงจะใช้เวลาไม่เยอะ ถ้าทำอันที่เยอะๆมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ผมจะมาทำตรงนี้แล้วกันนะฮะ นี่ สามพันสองร้อยห้าสิบ point นะ ทำไม ทำไม เมื่อกี้ทำไม่ผ่านก็คือไม่ได้คะแนนนะฮะ โอเค กดมาทำใหม่นะครับ อ่า กดเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของแบบสำรวจอันนี้น่าจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะ อันนี้นะครับ เพศแล้วก็รหัสไปรษณีย์อะไรต่างๆนะ ถ้าเราจะใส่ก็ใส่เข้าไปนะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งใส่เลย ถ้าจะใส่ก็ใส่มั่วๆได้นะครับ ใส่มั่วๆไป ใส่มั่วๆได้นะครับ อ่า มาครับ อันนี้นะครับ ใส่รหัสไปรษณีย์นะ อันนี้ใส่มั่วๆมันจะไม่ได้นะ แต่ว่าเราอย่าใส่เป็นที่อยู่ของเราแล้วกันนะ เราก็ใส่รหัสไปรษณีย์เป็นที่อื่นนะฮะ <laughs> นี่ใส่เป็นนี้มันไม่ได้นะ ก็ลองใส่ดูนะครับ แต่ใครที่ไม่แน่ใจหรือว่าใครไม่อยากทำอันนี้ก็ข้ามอันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เนาะ นี่ครับปุ๊บ นี่โอเค สมบูรณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับปุ๊บนะ แล้วก็มีประมาณนี้ ครอบครัวอะไรประมาณนี้เราก็ใส่เข้าไปนะ ใส่มั่วๆไปก่อนก็ได้นะครับปุ๊บนะ ผมก็ส่งมั่วๆไปนะ ว่าจะได้ไหมปุ๊บ โอเค กดเข้าไปนะครับ สำเร็จแล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังล็อกอินนะฮะ แล้วก็เข้ามาในของหน้าแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถาม พาหนะอะไรก็ให้เราตอบเข้าไปนะครับ เครื่องพิมพ์ ตู้เย็น ไมโครโฟน สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนนะ อ่า แล้วก็ใส่มั่วๆเข้าไปนะครับ อ่า สหรัฐอเมริกา อ่า ใส่มั่วๆเข้าไปก่อน ว่าจะได้ไหมนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ตอบมั่วๆไปเลย อะไรนะ ความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบสาม นาที <laughs> โอเค เขาบอกว่าเรามีแบบสำรวจความคิดเห็นที่น่าสนใจเข้ามาใหม่นะฮะ น่าจะทำให้ผ่านนะ คือมันทำให้ผ่านนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบสาม นาที ซึ่งผมทำเวลาแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของอันใหม่นะที่เขาส่งมาให้ หรือนะฮะ นี่ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ยากอยู่นะฮะ ยากอยู่ ยากอยู่ นี่มันก็จะขึ้นมานะฮะ ซึ่งใช้เวลานานนะแต่ว่าผมทำ <laughs> ใส่มั่วๆแล้วทำไวมากมันก็เลยไม่ผ่านนะฮะ ก็เราๆประมาณนี้นะถือว่ายากนะฮะนี่เขาบอกว่าขออภัยแบบสำรวจไม่ตรงตามกับคุณนะฮะนี่ครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่ายากนะฮะยากยากอยู่ยากอยู่ มันก็จะไม่ง่ายแต่ถ้าใครที่เป็นทำอ่าใครที่เป็นสายในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามมาก็ถือว่าอ่าอาจจะทำได้นะครับซึ่งผมก็ไม่ใช่สายทำแบบสำรวจหรือว่าแบบแบบสอบถามเนาะ ก็เรียกว่าอาจจะทำไม่ค่อยเข้าใจเทคนิคในการทำนะฮะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากมาทำด้วยกันในของตัวแอปนี้กันหาอ่า Bitcoin นะครับช่วงราคาที่มันร่วงนะครับก็มาหากันได้นะครับในของตัวแอปนี้ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปก็อยู่ใต้คลิปแล้วก็และก็วิธีในการสมัครต่างๆก็อยู่ใต้คลิปนะครับสามารถกดไปดูได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนก็กดจากตรงนี้เลยนะครับเนาะส่วนมากผมก็จะหาจากในการกดจากตรงนี้แหละนะลุ้นแค่ตรงนี้แหละนะครับ ก็บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้ายังไงก็ฝากอย่าลืมนะฮะกดไลค์และกดติดตามนะฮะรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ